สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ หลังจากที่ทำอุลตร้าแมน X ไปแล้วก็ตอนแรกว่าจะทำจีกแต่ว่าวันที่อัดเนี่ยยังไม่ได้ลองเลยนะฮะยังไม่ได้มีเวลาว่างลองเล่นจีกเลยก็ก็เลยมาอัดอันที่ได้ลองแล้วไปก่อนกับ สาย ดาร์กอุลตร้าหรือสายอ่าอุลตร้าดาร์กคิลเลอร์นั่นเองสายตัวร้ายซึ่งใช้ของน้อยมากๆข้อดีของมันคือ มันแทบจะไม่ใช้ของเก่า แต่ว่ามันแทบจะไม่ใช้คันอื่นเลยมันใช้ของของมันเกือบล้วนเลยแต่มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันเพราะว่า ตัวยืน van หลักเราไม่ใช่อุลตร้าแมนมันข้อแรกข้อหนึ่งแล้ว มันใช้โทเลเกียไม่ได้โทเลเกียเกตหนึ่งเพราะโทเลเกียเกตหนึ่งมันขอ van ติดอุลตร้าแมน แล้วมันขอใช้หลายๆใบที่มันติด van ติดอุลตร้าแมนไม่ได้ซึ่ง ก็เป็นดาบสองคมสำหรับ deck นี้ละกันโอเคมา เริ่มกันด้วยความรวดเร็วนะฮะ อ่าตัวเริ่มตัวเริ่มก็เป็นอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเยอะจะใช้เป็น New Generation จะใช้เป็นทิก้าเอ้ยไม่ทิก้าไทกะหรือจะใช้เป็น League of Darkness ก็ได้นะอันนี้เพื่อความเข้าธีมก็เลยใช้เป็น League of Darkness นะครับ แน่นอนว่าตัวยืนหลักเกรดสามก็ต้องเป็นคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นั่นเอง อ่าอันนี้เป็น art หลังกล่องนะที่เหลือเป็น art ธรรมดานะครับเป็นเกรดสามมี protect ยืน หนึ่งหมื่นสองพัน skill เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งในช่อง van นะฮะ อ่า ตัวมันจะบวกหนึ่งได้ ลบพลังคู่แข่ง ห้าพัน แล้วก็ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าบวก cri อีก skill นึงว่ามันโจมตีในช่อง vanguard ถ้าคู่แข่งมีพลัง แปดพัน หรือต่ำกว่าเลือก rear guard หนึ่งตัวและ retire นะครับก็ มันจะประมาณโอราเคิลวิธีเล่นเล่น deck เนี้ยจะประมาณโอราเคิลทิ้งแทงก็คือการ ride สามทุก turn ที่ถ้าสามารถ ride สามทุก turn ได้ก็พยายาม ride สามทุก turn ทุก turn ทุก turn เพื่อที่จะปั๊ม protect แล้วก็เพื่อที่จะกด skill ของ van ด้วยนั่นเองนะครับโอเคใส่สี่นะ อีกคนหนึ่งที่ใส่สี่ใบก็จะเป็นคนนี้ ดาร์คลูกิเอลนะครับก็เป็นเกรดสามอีกคนหนึ่งที่ไม่ติดอุลตร้าแมนก็เลยไม่ไม่ได้ไปอยู่ใน deck อุลตร้าหลายๆ deck ของคุณพ่อซึ่ง มันก็มาเล่นกับ deck สัตว์ประหลาดนี่แหละ deck ดาร์กอุลตร้านี่แหละเป็นเกรดสามหมื่นสองนะครับมี protect เหมือนกัน skill ในช่อง vanguard เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่ง ชี้ van ฝั่งตรงข้ามลบหนึ่งหมื่น แล้วก็ถ้า van ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าบวก cri เหมือนกันก็จะ ไอเนี่ยมันจะเป็นสาม drive แต่อันนี้จะได้จั่วหนึ่งแล้วก็เช็คสอง drive ก็ เกือบเกือบจะผลเท่ากันอันนี้ก็จะดีตรงที่ว่าได้มือหนึ่งใบมา call ก่อนไอ้นี่ก็จะดีตรงที่สามารถเช็ค trigger ได้สามครั้งนั่นเองนะฮะ อีก skill หนึ่งในช่อง van และ rear guard นะครับมันโจมตีถ้า vanguard ฝั่งตรงข้ามมีพลัง แปดพัน หรือต่ำกว่า เลือก soul charge หนึ่งได้ก็ Deck นี้จริงๆไม่จำเป็นต้องกด soul charge หนึ่งก็ได้ soul ค่อนข้างจะเหลือนะ นอกจากว่าอยากใช้จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เกรดสองแน่นอนว่ามันแทบจะเป็นเกรดสองหลักของคุณพ่อแล้วนะเนี่ยในตอนนี้นะกับอ่าอุลตร้าแมน X Darkness กูมูล่าอาร์เมอร์นะครับคือมันไปทุก deck เลยที่คุณพ่อจัดตอนนี้ ชอบมากนะครับเก่ง เก้าพัน shield ห้าพัน นะครับ skill Vanguard rear guard เมื่อลงสนามเลือก unit rear guard ที่ติดอุลตร้าแมนหนึ่งใบยัด soul ถ้ายัดฝั่งชี้ van ฝั่งตรงข้ามลบ ห้าพัน ถ้าการ์ดที่ยัดเป็นอุลตร้าแมน X มีชื่ออุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X C X จะได้จั่วหนึ่งด้วยอีก skill หนึ่งในช่อง van และ rear นะครับ Continue ถ้า ใน soul เรามีการ์ดติดอุลตร้าแมน X หรือ X C X จะบวก สามพัน เป็นตีสองอ่า หนึ่งหมื่นสองพัน ได้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาช่วยลบพลังถ้าไม่มี ride van ก็สามารถเอา อุลตร้าแมน X Darkness มาลบพลังฝั่งตรงข้ามได้นะเก่งสุดๆ ถึงแม้เราจะป่วนในการลบพลังฝั่งตรงข้ามแล้วเราขาดตัวตีไปได้ยังไงนะตัวตีหลักๆปิดเกมของเราก็จะเป็นโทเรเกียนะครับเดอะ เทล่าเทล่าอะไรเนี่ย เทล่าแฟนเทสมานะครับ ใช่ไหม เออ อ่าเป็นเกรดสอง เก้าพัน shield ห้าพันเหมือนกัน skill Vanguard rear guard อืม เมื่ออยู่นี้โจมตี van ถ้าพลังของแวนการ์ดฝั่งตรงข้ามเป็น แปดพัน หรือต่ำกว่า ตัวมันจะบวก ห้าพัน อีก skill หนึ่ง continue Vanguard rear guard นะครับเมื่อมันโจมตี เมื่อมันโจมตี van อ่า ถ้ามันโจมตี van คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้ normal unit มาป้องกันได้ขอแต่ trigger นะครับก็เป็น ตัวตีน่ารำคาญตัวหนึ่งนั่นเองใส่สี่ใบนะอันนี้เป็นสุ่มหลังกล่องนะครับ เกรดสองอีกคนหนึ่งที่ใส่ใส่ยานาสี่เลยละกันง่ายดีนะกับคนนี้ อ่าเอเทลกาไหนๆก็ deck นี้มันจะเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็ให้มันเป็นเข้าทีมไปเลยแล้วก็ จะได้ เป็นตัวอย่างที่ใช้ของน้อยน้อยมากๆให้ดูละกันนะก็เอเทลกา เก้าพัน shield ห้าพัน นะครับเป็นเกรดสอง skill Vanguard rear guard เมื่อโจมตี van ถ้า Vanguard ฝั่งตรงข้ามมีพลัง แปดพัน หรือต่ำกว่า เลือก rear guard หนึ่งใบของคู่แข่งและ retire นะครับและได้จั่วอ่าถ้าอยู่ในช่อง Vanguard ได้จั่วด้วยก็ เป็นตัวยิงจั่วเก่งสุดๆแต่ว่ายิงจั่วในช่อง van นะ อ่าเกรดหนึ่งจริงๆน่าจะเอาใบนี้เป็นสุดท้ายแต่ก็ช่างมันเรียงไว้อย่างนี้ละ ใช้เป็นอุลตร้าดาร์กอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ฟอร์สฟิลสองใบนะซึ่งถ้ามีใบนี้ คุณพ่อแนะนำว่าไปใส่อ่าอุลตร้าแมนออฟดาร์กเนสก็ได้สองใบ skill นะครับเป็นพลัง หกพัน shield หมื่นนะ skill มันโจมตีอ่าเมื่อมัน boost โจมตี van ถ้าพลังฝั่งตรงข้าม แปดพัน หรือต่ำกว่า อ๋อเมื่อมัน boost boost ให้ boost โจมตีอะไรก็ได้แต่ถ้า van ฝั่งตรงข้ามเป็นพลัง แปดพัน หรือต่ำกว่า soul blast หนึ่ง การต่อสู้นั้นคู่ต่อคู่ต่อสู้ต้อง call guardian สองใบถึงจะการ์ดได้ก็เป็นตัวการ์ดน่ารำคาญนะส่วนใหญ่จะอยู่ตูด van นะครับเป็นตูด van ที่ดีนะ อ่าเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งใส่สี่นะครับอุลตร้าแมนจีกดาร์กเนส ใส่สี่ใบยืน แปดพัน shield ห้าอ่า shield หมื่น active ในช่อง rear guard เอามันเข้า soul ชี้ van ฝั่งตรงข้ามหนึ่งคนลบพลัง ห้าพัน แล้วก็ skill นี้สามารถใช้ได้ turn ละครั้งเหมือนกับเนบานนะฮะก็ เป็นตัวลดพลังง่ายๆตัวหนึ่งเลยลงยัด soul ชี้ลดหรือจะลงมาช่วย boost ก่อนก็ได้แล้ว turn ต่อไปไม่มีไร van ค่อยยัด soul ชี้ลดพลังก็ได้ หรืออยากลำรำคาญหมั่นไส้ก็กด van ไปลดลดห้าพัน ยัด soul อีกลดอีกห้าพันเป็นลดไปหมื่นหนึ่งก็ได้นะ ให้แวอ่าแวนการ์ดมีพลังติดลบนะถ้าเล่นแวนซีโร่มาแล้วเห็นไม่มีติดลบอย่าเพิ่งไอ้นี่นะแวนการ์ดการ์ดจริงมีพลังติดลบนะครับ อ่าอุลตร้าแมน X Darkness ใส่อยู่แค่สองใบเอ้ยใส่อยู่แค่สี่ใบนะก็เพราะว่า deck เนี้ยมันมี X X Darkness แค่สี่ใบไอตัวที่มันดูดเข้าอ่ะมันมีน้อยมันไม่เหมือนกับ deck อุลตร้าแมน X ที่ทำครั้งนี้แหละที่ว่า มันมีตัวที่ดูดเข้าเยอะมันเลยใส่ X เยอะได้อันนี้มันมีน้อยเพราะฉะนั้น ใส่ไว้แค่นี้แหละมันก็จะประมาณ ประมาณอุลตร้าแมน X Zero Armor กับดออุลตร้าแมน X ตอนกล่องสองเล่นเล่นประมาณนั้นละกัน เพราะว่า dam มันใช้ไม่เยอะมันไม่มี rear guard ใช้ dam เลยมันมีแค่ van ที่ใช้ dam เพราะฉะนั้น การหงาย dam หรือการลดพลัง สามพัน บางทีมันไม่ได้จำเป็นทุก turn ขนาดนั้นเพราะว่า van มันลดได้อยู่ turn อยู่แล้วแถม deck นี้มีจีกอีกมีตัวรองอีก ค่อนข้างจะ ตัวนี้เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้จะพยายามใส่อุลตร้าแมน X ให้เยอะนะฮะ X Darkness เป็นเกรดหนึ่งพลัง ห้าพัน shield เอ้ยพลัง แปดพัน shield หมื่นนะครับ อ่าเมื่อมัน เป็นค่า cost ของอุลตร้าแมน X หรือ X X ใช่ไหม เออใช่ อ่าจะลดพลัง Vanguard ฝั่งตรงข้าม สามพัน แล้วก็ turn นี้ถ้ายังไม่เคยหงาย dam ด้วยความสามารถของการ์ดที่ชื่ออุลตร้าแมน X หรือ X X จะได้หงาย dam ด้วย ก็เป็นตัวช่วยหงาย dam แล้วก็ช่วยลดพลังฝั่งตรงข้ามอีก สามพัน นะครับเป็นลดไป แปดพัน หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน เลยก็ได้ อ่าอันนี้ก็แทบจะมาทุก deck เหมือนกันเพราะว่าโครง mechanic ที่คุณพ่อเล่นน่ะมันเป็นโครง X โครงอุลตร้าแมนที่มันเล่นกับอุลตร้าแมน X เพราะฉะนั้นไอการที่มันมี soul เยอะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถึงแม้จะไม่เล่นโครง X มันมีทั้งจีกถ้าคุณใส่ออฟอีกมันก็จะมีทั้งออฟทั้งจีกมาช่วยยัด soul อีกเพราะฉะนั้น อุลตร้าแมนจีก จีกใน patch เนี้ยในอุลตร้าแมนเนี้ยคุณพ่อเลยคิดว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆเพราะว่า soul มันเยอะแล้วมันไม่มีที่ระบายเนื่องจากแวนการ์ดซึ่งแวนการ์ดมันอย่างที่บอก deck อุลตร้าแมนอ่ะมันแทบจะต้อง ride ทุก turn อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ soul อ่ะมันจะมีประมาณห้าใบหกใบเจ็ดใบอยู่แล้วอ่ะถ้าไม่มีอุลตร้าแมนจีกมันช่วยมันก็จะ soul หนาๆแข่งกับเพลมูนเลยอ่ะ และจีกมันค่อนข้างจะดีมากๆ เพราะว่ามันได้จั่วหนึ่งบวกพลังแล้วเสร็จแล้ว turn ต่อไปคุณอุลตร้าแมน X มาดูดจีกเข้าไปเลยก็ได้ แล้วให้ลบฝั่งตรงข้าม ห้าพัน ง่ายๆไปเลยดีกว่า โอเคอุลตร้าแมน X นะครับ เอ้ยอุลตร้าแมนจีกพลัง ห้าพัน shield หมื่น auto ในช่อง rear guard ไม่ต้องสนาม soul blast สองจั่วหนึ่งแล้วตัวมันบวก หกพัน แค่นี้เองง่ายๆ แต่เก่ง ซึ่งอันนี้คุณพ่อไม่ได้ใช้ดออ่าไม่ได้ใช้ trigger เอ้ยไม่ได้ใช้ พี จี เกตหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เป็น รอ พี จี สี่ใบนะ เป็น reboot อันนี้คุณพ่อเอา art เก่ามาใส่นะ แล้วก็ใส่ X มาสองใบนะ เป็น draw ธรรมดานะ ก็จะเป็น draw หก cri หกนะครับ deck นี้ต้องการมือนะ ถึงแม้ว่าจะเช็คสามได้หรือได้จั่วอะไรพวกก็ตาม แต่ว่า whatever ผมคิดว่าจั่วหก cri หกดีกว่า ก็ X จะมีทั้งหมดจะมี X ล่างเกรด ล่างที่ชื่ออุลตร้าแมน X หกใบก็จะมีเกรดหนึ่งสี่เกรดแล้วก็ draw trigger สองใบนะ ก็เอามาเล่นกับไอ้เจ้าอ่า X อ่า X Darkness โกมูล่า Armor นั่นแหละ อืมอย่างที่บอกนะ cri cri เป็นหกนะ draw หก cri หกก็ cri อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ฮิวสี่จัดง่ายๆ โอเค วิธีเล่น deck นี้มันไม่ยากเลยนะ มันเป็น deck เหมือนกับ deck Protect แล้วก็ deck กึ่งๆอุลตร้าแมนทั่วๆไปทำให้ดูที่เคยเล่นๆนะครับ ก็ขึ้นอันแรกจะขึ้นเป็นอะไรก็ได้ยกเว้น Force Field นะ อยากให้เก็บ Force Field ไว้เพราะมีแค่สองใบหรือกับกับกับจีกถ้าเลือกได้ก็อย่าเพิ่ง ride จีกนะ ก็ ride เป็น X หรือ ride เป็นจีก Darkness ก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่นะเพราะว่ามันยืน แปดพัน นั่นแหละ อืมขึ้นสองขึ้นเกรดสองก็ดูว่าคุณเล่นได้ไหมอ่าอาจจะเอาเอเทลกามาลงแล้วถ้าสมมติว่ามือคุณมีอย่างเงี้ยจีก Darkness อ่า แล้วถ้าแบบให้เขาเล่นยากหน่อย ก็มีอย่างไอโทเลเกียอ่ะจีกยัด ลบฝั่งตรงข้ามห้าพันเป็นกับฝั่งตรงข้ามก็จะกลายเป็นพลัง ถ้าเป็นเกรดสามอ่าถ้าเป็นเกรดสองเหมือนกันก็จะลบไปเหลือห้าพันหรือสี่พันแต่ว่าถ้าเป็นเกรดหนึ่งถ้าถ้าสมมติเราขึ้นสองก่อนแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งอย่างเงี้ยไอเนี่ย skill มันจะติดอยู่แล้วเพราะว่าเกรดหนึ่งมันพลังไม่เกินแปดพันอยู่แล้วนอกจากจะใส่วานิลาใช่ไหมคุณก็เอาไอเนี่ยหวดเกรดหนึ่งแล้วได้จั่วหนึ่งง่ายๆเลย ก็อยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งหรือเปล่าถ้าเป็นเกรดหนึ่งว่าเนี่ยแค่สองตัวเนี้ยฝั่งตรงข้ามแปดพันหรือต่ำกว่าบวกห้าพันตีห้าม normal อันนี้ตียิงตีตียิงจั่วแต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็เอาไอ้จีกมายัดก็ได้ถ้าอยากเล่นนะอย่างนี้เร็วต้นเกมก็ยัดแล้วก็ไปไปโอเคขึ้นสามขึ้นสามก็ขึ้นแรกเป็นจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เพราะว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ อาจจะ ดูที่ว่ามือของคุณมีตัวเล่นเยอะไหมสมมติว่าถ้าแบบมือมันมีแต่ trigger อย่างเงี้ยอ่ะคุณก็เหมาะที่จะลงเป็น ดาร์คลูกิเอลเพราะว่ามันได้จั่ว blast blast หนึ่ง soul หนึ่งได้จั่วคืนมาก่อนอาจจะจั่วเป็นตัวเล่นอาจจะจั่วเป็น เป็นจี๊กจี๊กมาถอดไส้ออกสองใบแล้วก็เล่นต่อได้ใช่ไหม อ่ะสมมติ ride เป็นในนี่ก็ได้ protect หนึ่งใบ blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่ง แล้วก็สมมติได้จั่วเป็นจี๊กอ่ะจี๊กก็ถอด soul สอง จั่วหนึ่งบวกหกพัน แล้วส่วนมือคุณมีอย่างเนี้ยอ่า เล่นได้เลยก็ประมาณนี้อ่ะลงนี่มาแล้วก็ลงโกโมล่า อุลตร้าแมนเอ็ก อันนี้ลบหมื่นไปแล้ว ยัด soul ลบไปอีกห้าพันลบไปอีกสามพันลบไปทั้งหมดหมื่นแปดเท่ากับฝั่งตรงข้ามถ้าเป็น force ก็จะติดลบห้าพันถ้าเป็น protect หรือ accel ก็จะลบหกพัน ขึ้นหน้าไป อันนี้ตีสิบเอ็ดถ้าลบห้าพันก็จะต้อง บวกไปอีก ห้าพันเป็นหนึ่งหมื่น อ่าแล้วก็ให้ อีกอ่าลบห้าพันก็ให้มาสองหมื่นนั่นแหละจบ van แล้วก็ van stand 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 ขึ้นสามอีกรอบนึงก็อย่างที่บอกเนี่ยก็มันต้อง ride ทุก turn อะ ride แล้วก็ ถอดไส้ อันนี้ไหลลงมาแล้ว รอ boost รอกด skill ของ X ถ้ามีลงมาอีกก็กดได้ อ่า ข้างอาจจะเป็นอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้อาจจะเป็นโทเรเกียก็ได้แล้วถ้ามืออ่ะกด skill van ก่อน blast หนึ่ง soul หนึ่งอย่างที่บอกมันมีเกรดสามให้ถอดอยู่แล้วก็ถอดไป อ่ะเกรดสามผมถอดไปแล้วด้วยซ้ำนะอ่ะ ลบไปห้าพันฝั่งตรงข้ามก็ต้องยืนต่ำกว่าห้าแล้วโทโทเลเกียโทเลเกียตีแรงเพราะว่ามี boost อีกห้าพัน แล้วถ้าแบบ มือมันของมันขึ้นเยอะอย่างเงี้ยสมมติของมันขึ้นเยอะอ่ะมีจี๊กอ่ะจี๊กก็ยัด soul ไปอีกทีนึง ลบฝั่งตรงข้ามไปอีกห้าพันเป็นลบหมื่นหนึ่ง ใน soul มีอุลตร้าแมนเอ็กไหมมี สิบสิบสอง อ่าฝั่งตรงข้ามยืนสองพันหรือสามพันก็ถ้ายืนสามพันก็ให้หมื่นถ้ายืนสองพันก็ขอหมื่นห้า ตี สามไดสองคี trigger ลงข้างนี้ข้างนี้จะออกที่สิบเก้า อ่า trigger ตรงนี้ยี่สิบเก้าสามเก้าขอแต่ trigger ไม่เอา normal ซึ่งถ้ามันมีไอ้พวกเนี้ยถ้ามันมี Force Field อยู่ในสนามเนี้ย แวนการ์ดอ่ะเขาแทบจะต้องให้ พี จี เราอยู่แล้วเพราะว่า soul ยังไงเราก็มีอยู่แล้วแหละ แล้วก็ trigger แล้วก็โยนให้โทเลเกียโทเลเกียมาก็ตีน่ารำคาญต่อ ก็ deck ก็จะเล่นเล่นประมาณนี้เล่นง่ายเพราะว่ามันเป็น deck มันเป็นหนึ่งข้อแรกอ่ะมันเป็น ที ดี ด้วย อีกข้อหนึ่งคือมันมันเล่นกับของของมันเองอ่ะมันไม่ได้มี combo แบบเอาอุลตร้าแมนนั้นมาต่อด้วยอุลตร้าแมนนี้เอาอุลตร้าแมนนี้มาเล่น combo กดเอาอุลตร้าแมนตัวนี้กด skill เพื่อเอาตัวนู้นมาต่ออะไรพวกนี้ไม่มีไม่เยอะขนาดนั้น มันก็มีแค่ X มีแค่อะไรพวกนี้มา X เอาตัวนู้นเข้าตัวนี้เข้าแค่นี้เองนะฮะก็ ไปจัดลองเล่นได้อย่างที่บอกของมันใช้ไม่ค่อยเยอะ ถ้าไม่มีไอเนี่ยก็อย่างที่บอกนะถ้าซื้อสองกล่อง ถ้าซื้อแค่ขีดสามอย่างเดียวก็ใส่เป็น พี จี หรือใส่เป็นอ่า Off Darkness ก็ได้ แล้วถ้าไปใส่เป็น พี จี นี่ก็จะไปใส่ ไปลดดอ พี จี ลง หรือจะไปใส่เป็นคลิเพิ่มอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ วิธีการเล่นนะ เพราะ deck นี้มันเล่นคลิเยอะก็ดีสำหรับคนที่ เจอกับคนที่ไม่รู้ deck เราอย่างเงี้ยอ่ะคลิอัดหน้าเข้าไปเยอะๆก็ ก็เหนื่อยต้นเกมก็เจอคลิกลางเกมก็เจอคลิแวนแบกคลิอีกอะไรพวกนี้อีกการ์ดยากอีกอะไรอีกนะฮะก็ไปลองเล่นดูสนุกสนุกนะคุณพ่อ อย่างที่บอกนะคุณพ่อค่อนข้างอวยนะแล้วก็อัปเดตข่าวนะครับคุณพ่อคิดว่าคุณพ่อคงหา อุลตร้าแมนซีโร่คิกได้ไม่ครบสี่นะเพราะฉะนั้นสายอุลตร้าแมนซีโร่คิกคงไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ราคามันค่อนข้างจะแรงมากๆอ่ะคุณพ่อ ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ ตอนนี้คุณพ่อทำใจแล้วคุณพ่อทำใจกับไอ้ซีโร่คิกแล้วว่ามันจะกลายเป็น เกรดสามเกรดสามใบที่สามอ่ะเกรดสามตัวรองอ่ะที่เป็นท่าปิดแทนเพราะว่ามีใบเดียวนะที่คิดแอนคาร์เขาส่งมาให้รีวิวนะครับ คิดแอนคิดส่งมาให้รีวิวนะก็เก็บไว้ใบเดียว แล้วก็ลองเล่นถ้าจะพยายามลองเล่นเยอะๆเพราะว่า โหไม่ไหวจริงๆคุณพ่อเปิดไม่ได้เลย ก็น่าจะน่าจะมีแค่ ไม่มีไม่ใช่ไม่มีแค่ไม่มีสาย เออซีโร่นะเพราะว่า ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยมากกับการหานะแบบโอ้ราคาหลังกล่องแบบพุ่งกัน พุ่งพุดพรวดยังกาหุ้นคริปโตนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปลองเล่นกันได้นะคิดยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะ อย่างคลิปอุลตร้าแมนเอ็กซ์ก็มีน้องๆมาคอมเมนต์นะเออคีสิบหกหรือเอาพวกตัว อ่าอุลตร้าแมนไทกะสโตเลียมมาลองใส่เกรดสองก็ก็ถือว่าโอเคนะลองไป ดูในคอมเมนต์เก่าๆนะมีคนมาแชร์เทคนิคอะไรแปลกๆได้นะครับที่คุณพ่อคิดไม่ถึงนะเพราะว่าบางทีได้คุณพ่อมันจะติดธีมไงคุณพ่อคือเน้นให้มันเข้าธีมไว้ก่อนแล้วถึงเน้นความเก่งกับอรรถประโยชน์นะฮะ <laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ